สนับสนุนรายการโดย พี ที ที Group พี ที ที Global Chemical ไทยออยล์ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันกับ The Doctors Variety นะครับกับผมมันผู้นาถคุณผลินนะครับเจอกันเหมือนเดิมกับแอปพลิเคชันดีๆเพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับวันนี้มีหลายเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจมากๆกับผู้เชี่ยวชาญมาฝากคุณผู้ชมตามที่อยากรู้ตามที่แนะนำกันเข้ามาถามมาตอบไปได้เช่นกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปเจอกันนะครับต้องแนะนำก่อนเลยฮะว่าวันนี้ผมนั่งอยู่ที่ไหนนะครับผมนั่งอยู่ที่ Life Center ของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับหลายคนนะครับมาโรงพยาบาลหรือแม้แต่มาหาหมอหรือคิดว่าการรักษาสุขภาพอยู่ที่ซื้อยามากินมาหาหมอก็ต้องได้ยาดีๆกันไปแต่นั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเขาถึงมี Life Center ขึ้นมาเป็นศูนย์ที่ดูแลเราในแบบองค์รวมเราจะได้ยินคำนี้ค่อนข้างจะบ่อยหรือที่เขาเรียกกันว่า holistic นั่นเองที่นี่เนี่ยฮะดูแลได้สารพัดเลยป่วยหรือไม่ป่วยก็ดูแลได้นะครับอย่างเช่นถ้าไม่ป่วยก็อาจจะดูแลให้สุขภาพดียิ่งขึ้นหรือสุขภาพดีอย่างนี้นานๆซึ่งเขาดูแลนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหารที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแล้วก็ anti aging ด้วยนะครับหรือแม้แต่เรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือการแพทย์แบบผสมผสานเป็นต้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกันกับ Life Center ของสมิติเวชสุขุมวิทแห่งนี้กันมากขึ้นนะครับแต่สำหรับรายการของเราวันนี้นะครับจะมีอะไรน่าสนใจมาเริ่มต้นติดตามกันเลยครับคลิก
Healthy Application วันนี้แนะนำเทรนด์แพทย์แผนใหม่ Anti-Aging ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของบ้านเราทำนายไว้ว่ามนุษย์อาจจะมีอายุยืนยาวไปได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในอีกระยะ สี่สิบสอง ปีข้างหน้า จะเป็นไปได้อย่างไรคะ ส่วนหนึ่งที่จะเป็นไปได้ก็คืออยู่บนพื้นฐานของความสุขภาพดีค่ะเทรนด์การแพทย์แผนใหม่ที่กำลังฮอตฮิตทั้งในฝั่งตะวันตกและก็ข้ามมาอย่างซีกโลกตะวันออกอย่างบ้านเรา เรียกกันว่า anti-aging หรือการแพทย์ที่ช่วยชะลอความชรา ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคำที่คุ้นเคยกันในแวดวงความสวยงามเท่านั้น แต่ทุกวันนี้คำว่า anti-aging เรียกได้ว่าก้าวข้ามความสวยงามมาสู่อาณาจักรของวงการแพทย์แล้วค่ะ ศาสตร์ของการชะลอความชราที่มีชื่อเรียกเก๋ๆว่าอายุรวัฒน์ในช่วงทศวรรษหลังสุดนี้ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีมากมาย ทั้งของใหม่และของเก่าเพื่อมาเพิ่มความสามารถในการชะลอความชราแบบองค์รวม จะว่าไปแล้ว anti-aging ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เสียเลยทีเดียว แต่เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ทางการแพทย์ที่กำลังกลับมาใหม่ หากมองย้อนไปในอดีต แนวความคิดที่จะมีชีวิตคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเอาไว้ตราบนานเท่านาน มีมานานแล้ว หลักฐานชัดเจนเช่นในสมัยอียิปต์โบราณ สิ่งที่ค้นพบในพีระมิด รวมถึงที่บันทึกเอาไว้ในเรื่องของความเชื่อทางศาสนา สมัยนั้นจะมุ่งเน้นไปเรื่องของชีวิตในโลกหน้า หากก็มีหลักฐานมากมายที่กล่าวถึงการใช้สมุนไพร รวมทั้งวิธีต่างๆ เพื่อจะคงความหนุ่มสาว เช่น การอาบน้ำแร่แช่น้ำนมของพระนางคลีโอพัตรานั่นแหละค่ะ ซึ่งมองไปก็ไม่ต่างจากมุมอื่นๆในโลกของเราที่มีอารยธรรมโบราณ เรื่องของ anti-aging ยังโดดเด่นมากในแง่ของแรงบันดาลใจให้คนเรารู้สึกดี ดูดีจึงทำให้เกิดฮอร์โมนบำบัด อาหารเสริม รวมทั้งครีมบำรุงผิวต่างๆ ไปจนถึงการทำศัลยกรรมความงาม ขณะที่เรื่องสุขภาพดีและการมีชีวิตที่ยืนยาว กลับเป็นเรื่องที่เพิ่งมาเป็นกระแสในช่วงปลายทศวรรษนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร การออกกำลังกาย การสร้างความรู้สึกที่ดี การดูดีจากภายใน ค่อยกลายมาเป็นเทรนด์ฮิตขึ้นจนกระทั่งวันนี้ anti-aging กลายเป็นชื่อเรียกของการชะลอความชราแบบองค์รวม ด้วยแนวคิดที่ว่าตัวเลขและอายุเป็นเครื่องบ่งชี้สติปัญญาและประสบการณ์ ส่วนความชรานั้นเป็นสิ่งที่สามารถชะลอได้และแก้ไขได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
สวัสดีค่ะ จอยลีลานีศรีเพนนะคะ ก็มีคำถามอยากจะถามคุณหมอค่ะเรียกได้ว่าปัจจุบันต้องบอกว่าโลกเรามลภาวะเยอะนะคะ มันจะมีการดูแลตัวเองยังไงคะเกี่ยวกับ anti aging ค่ะ ให้เราแบบแก่ช้าที่สุดค่ะ
เห็นคนดังถามไปแล้วนะคะ คุณจอยค่ะ ดาราสาวแล้วก็พิธีกรคนเก่งของเรานะคะ ฝากถามคุณหมอผิงมาเรื่อง anti-aging ยังไงต้องมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
และวันนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญครับและเราจะมาคุยกันในเรื่องเรื่องหนึ่งครับซึ่งต้องบอกเลยฮะว่าไม่มีใครไม่เจอไม่มีใครไม่เป็นไม่มีใครไม่กลัวและไม่มีใครไม่เผชิญหน้ากับมันนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันยังไงอย่างคนที่เข้าใจถูกต้องกันหรือเปล่าด้วยนะครับหลายความเชื่อหลายวิธีสารพัดเลยจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของวัยหรือแม้แต่ความแก่หรือการชะลอวัยนะครับเราคงได้ยินกันมาบ้างกับคำว่า anti aging เดี๋ยวนี้เราได้ทำความรู้จักกันจริงๆสักทีนะครับและวันนี้ผมนั่งอยู่กับแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุลนะครับซึ่งคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัย anti aging นะครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณอั๋น
ครับขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอผิงแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ครับผมไหนๆก็มาพูดเรื่องนี้กันแล้วก่อนอื่นคงต้องให้คุณหมอได้อธิบายให้เรารู้จักกับคำว่า anti aging กันสักนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับ
คือจริงๆคำนี้นะคะก็เป็นคำใหม่นะคะเป็นคล้ายๆกับแพทย์ที่แนวทางใหม่นะคะที่เน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยจากภายในนะคะ
อืม ครับ
คือหลายคนจะเข้าใจว่า anti aging เป็นเรื่องของความสวยความงามอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ anti aging เนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมนะคะ
อืม ครับ อืม
ให้สุขภาพเราดีก่อนเมื่อสุขภาพเราดีเนี่ยผิวพรรณหรือบุคลิกภายนอกหรือรูปร่างก็จะดีตามมานะคะ
ครับ
ซึ่งการดูแลในแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องกลัวแก่หรือว่าจะทำยังไงให้ไม่แก่แต่หมายความว่าเราจะทำยังไงให้เราแก่อย่างประสบความสำเร็จคือแก่อย่างแข็งแรงนะคะแล้วก็แก่อย่างสุขภาพดีดูดีทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
อืม ครับ ครับผมอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามองกันจริงๆเนี่ยหัวใจสำคัญหลักๆถ้าจัด
ค่ะก็ ค่ะ
priority ลำดับความสำคัญ
ได้ค่ะ
คือสุขภาพต้องดีก่อน
ค่ะ หัวใจหลักๆเนี่ยหนึ่งคือเป็นเรื่องของ lifestyle medicine นะคะก็คือเป็นการดูแลที่เราดูถึงไลฟ์สไตล์ของคนไข้ด้วยนะคะเราไม่ได้แค่สั่งยาอย่างเดียวแต่เราอาจจะมีดูลงไปถึงเรื่องของอาหารนะคะ
ครับ อืม อืม
ดูลงไปถึงเรื่องสั่งการออกกำลังกาย
ครับ
นะคะแล้วก็ดูลงไปถึงว่าคนไข้นอนได้ยังไงเอ่อนอนได้ดีไหมนะคะมีความเครียดอะไรหรือเปล่าก็คือดูค่อนข้างองค์รวมนะคะ
อืม
อันที่สองเนี่ยนอกจากอาหารแล้วเราก็จะไปดูในเรื่องของวิตามินหรือ supplement หรืออาหารเสริมในกรณีที่คนไข้จำเป็นที่จะต้องรับประทาน
ครับ อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยการตรวจเลือดการตรวจแลบนะคะเพื่อดูว่าคนไข้เนี่ยมีความเสื่อมอะไรจากภายในไปบ้างแล้ว
ครับ
ความเสื่อมที่ว่าก็อย่างเช่นระดับของอนุมูลอิสระซึ่งเป็นของเสียที่เกิดขึ้นในร่างกาย
มันจะมันมันวัดออกมาสะสมอยู่เลย
วัดออกมาในเลือดได้เลยใช่
มันหน่วยเป็นอะไรฮะอย่างเช่นแบบเปอร์เซ็นต์หรือเป็น
อ่ามันมันจะเป็นมันจะเป็นค่าที่เขาเรียกว่า ดี รอม นะคะสำหรับที่ที่นี่ใช้ก็คือเขาจะเอาจากเลือดเราเนี่ยไปดูว่ามีเรื่องของ
ครับ
free radical คืออนุมูลอิสระมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีเขาเรียกว่า antioxidant capacity ก็คือมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ยังดูถึงระดับวิตามินในเลือดที่ที่เจอว่าจะมีปัญหาบ่อยๆขอยกตัวอย่างเช่นระดับของวิตามินดีในในผู้หญิงไทยซึ่งจะเจอมีปัญหาบ่อยนะคะ
อืม ครับ อืม มีปัญหาในที่นี้คือต่ำ
ต่ำใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่ ถ้าผมผิดขออภัยนะฮะ
ค่ะ
วิตามิน B D เนี่ยเรา D dog เนี่ยเราได้จากแดดไม่ใช่เหรอ
ดี ใช่ ถูกต้องค่ะก็เพราะว่าเราได้จากแดด
แต่ประเทศเราไม่น่าจะขาด D dog
คุณอั๋น กลัวแดดไหมคะ
ก็ ก็ก็ก็พยายามหลบๆอยู่นะ
<laughs> ใช่ไหมคะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งเราค่อนข้างกลัวแดดกัน แล้วสองคือจริงๆแล้วการที่เรามีสีผิวที่เข้มกว่าฝรั่งเนี่ย มันก็เป็นคล้ายๆกับฟิล์มกรองแสงเหมือนกันที่ทำให้ยู
ครับ
วี เนี่ยกระตุ้นมาได้ไม่ดีนะคะ
อืม
เอ่อ จริงๆแล้วมันมีการศึกษาเลยนะคะ จากที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น พบว่าในผู้หญิงไทยวัย วัยทองเนี่ยนะคะ หนึ่งในสามมีภาวะขาดวิตามินดี
เยอะมากเลยนะเนี่ย
นะคะ เยอะมาก ส่วนในวัยรุ่นเนี่ยยังไม่มี แต่จริงๆแล้วจากประสบการณ์หมอเนี่ย ก็คือถ้าน้องๆขาวๆมาเนี่ย บางคนก็ขาดเยอะพอสมควร
อ๋อเหรอแปลว่าเขาหลบแดดกัน
นะคะใช่ เขาหลบแดดแน่นอนค่ะ
ก็แปลว่าอย่างซับถ้าถ้าถ้าเราได้จากแดดนี่คือเราต้องออกไปตากแดดเลยเหรอฮะแล้วแค่วิ่งข้ามถนนไปมาวันละสามสิบสามสิบรอบอะไรเงี้ยไม่พอไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ คือเขา ค่ะ ค่ะ จริงๆ คือวันหนึ่งเนี่ยสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีพอ แต่ปัญหาคือวัยรุ่นไทยปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทากันแดดถือร่มกันเป็นสรณะใช่ไหมคะทาทั้งที่หน้า
อืม
ทาทั้งที่มือที่แขน แล้วก็เจอแดดปุ๊บก็วิ่งหนีใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
อันนั้นก็คือในเรื่องของการตรวจเลือดต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมคะ อืม แล้วก็จะมีเรื่องการตรวจเลือดแล้ว การให้วิตามินและอาหารเสริมแล้วนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะยังมีในเรื่องของศาสตร์อื่นๆนะคะ ที่แพทย์ anti aging บางคนเนี่ยเขาก็จะจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเรื่องเรื่องของการให้ฮอร์โมนเสริมนะคะ การในเรื่องของ stem cell นะคะ หรือว่า detoxification นะคะ แต่ว่าในตรงจุดเนี้ย
อืม
เอ่อ ของที่ ที่ ที่หมอทำอยู่เนี่ยจะไม่ได้เน้นตรงนั้นเท่าไหร่นะคะ
ครับ อันนั้นเป็นขั้นค่อนข้างซับซ้อนแหละ
อันนั้นจะค่อนข้างซับซ้อนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมย้อนกลับมานิดนึงไม่รู้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าผมอาจจะเคยไปอ่านเจอที่ไหนในโลกมันไม่รู้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนกับแสงแดดก็เป็นอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนี้ผมควรจะเลือกว่าผมจะ
คือ
รับวิตามินดีหรือว่าผมควรจะกางร่มเพื่อที่กันอนุมูลอิสระจากแดดดี
ใช่ อ่า เป็นประเด็นที่ดีมาก เพราะจริงๆแล้วในทาง anti aging เนี่ย ทางสายกลางค่ะ ทุกอย่างเลย แดดเนี่ย ถ้าเรารับมากไปนะคะ ก็แน่นอน ยู วี ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ แต่ถ้าเราไม่รับเลยเนี่ย ก็จะมีปัญหาตามมา เช่นขาดวิตามินดี ใช่ไหมคะ
ครับ
ออกกำลังกายก็เช่นกัน ถ้าเราไม่ออกเลยไม่ดีแน่นอน อันนี้ผิดตามหลัก anti aging แต่ถ้าเราออกมากไป เช่นวิ่งมาราธอน
อืม
หรือว่าไตรกรีฑาหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระโหลดกับร่างกายเราเช่นกัน
ออกการออกกำลังกายมากก็เกิดอนุมูลอิสระเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง อาหารหลายอย่าง มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี ทุกอย่างก็คือ ทางสายกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งของ
อืม
anti aging เนี่ย มันก็มีในส่วนของเรื่องของทัศนคตินะคะ ความเชื่อ แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องที่บอกว่ารักษาแบบองค์รวมเพราะมันไม่ได้โฟกัสไปที่แดดอย่างเดียวนะไม่ได้โฟกัสไปที่อาหารการกินอย่างเดียวนะแต่มันพูดถึงไลฟ์สไตล์การปรับทัศนคติ
นะคะ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการคิดอะไรต่างๆความเครียดก็ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ด้วย ทีนี้
อืม
การจะโฟกัสด้านไหนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
อย่างบางคนเนี่ยเราต้องคุยคุยไปแล้วก็จะรู้ว่า อืม ทุกอย่างโอเคหมดเลย ดูแลตัวเองดีหมดเลย แต่อนุมูลอิสระอาจจะเยอะเนื่องจากเครียดจากการทำงาน
อืม
นะคะ หรืออาจจะนอนไม่พอตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆคุยกับคนไข้ว่า
ครับ
เออ เราจะแก้ไขดีไซน์ปรับชีวิตยังไงให้ ให้ตรงเนี้ยดีขึ้นเพื่อป้องกันก่อนที่จะเกิดโรค
อืม ครับผม
นะคะ
เราต้องอายุสักเท่าไหร่หรือว่าเริ่ม เริ่มยังไงอย่างเช่นแบบ
อือฮึ
เริ่มมีผมงอกแล้วหรือแบบเริ่มยิ้มแล้วหางตาเริ่มแบบจับจีบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ ใช่ อันนั้นก็คือมันเป็นทั้งสัญญาณภายนอกที่เห็นชัดๆใช่ไหมคะ อย่างที่คุณอันพูดไปในเรื่องของสีผมนะคะ
ครับ
หรือว่าริ้วรอยนะคะที่ผิวหน้านะคะ หรือความที่ไม่สดใสของผิวนะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นสัญญาณภายนอกนะคะ
ครับ
แต่อย่างสัญญาณภายในเนี่ย <clears throat> ที่แสดงถึงความเสื่อมเนี่ยก็อย่างจะเป็นเช่นในเรื่องของการทำงานของสมองที่ถดถอยลงไปทุกปี ความจำที่แย่ลงนะคะหรือในเรื่องของเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าแต่ละปีคอเลสเตอรอลสะสมมากขึ้นนะคะตรงนั้นก็จะเป็นสัญญาณภายนอกภายในที่จะรู้สึกได้นะคะ
อืม ครับ อืม อืมครับผมเพราะฉะนั้นก็มันก็มันก็มีหลายหลายมูลเหตุที่บ่งชี้สรุป
หรือความ ใช่ หรืออ่อนเพลียก็เกี่ยวนะคะ บางคนก็จะสังเกตว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีการอ่อนเพลียมากขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างบางคนบอกว่าพอหลับไปละตื่นมาเหมือนไม่ได้ชาร์จแบตเลย ตื่นมาก็ยังรู้สึกเหมือนแบตมันยังหมดอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เจอบ่อยในคนที่ลักษณะว่า
อื ม ครับ
work hard play hard
อืม
นะคะ ก็คือทำงานเต็มที่ คืนวันศุกร์เที่ยวเต็มที่ พอเช้าวันเสาร์ก็เพลียหมดแรงนะคะตรงนี้ก็จะเจอในปัญหาคนทำงานปัจจุบันเยอะ
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าให้พูดกันแบบชัดๆเลย
อือฮึ
มีประมาณอายุไหมฮะว่าอย่างน้อยอายุเท่าไหร่ขึ้นไป
ค่ะ อือฮึ
น่าจะลองมาปรึกษาหรือว่าทำความเข้าใจเรื่องนี้
ค่ะ จริงๆตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ยี่สิบเลยเหรอฮะ
ค่ะ คือเอ่อน้องบางคนเนี่ยนะคะเอ่อยี่สิบ กว่าก็มาหาหมอตอนแรกเนี่ยหมอก็เอ๊ะทำไมนะคะแต่ว่า
อืม
พอคุยไปคุยมาก็เข้าใจว่าเออเขาเพิ่ง ยี่สิบ กว่า แต่ว่าเขา ใช้ชีวิตที่ผิดหลายอย่าง เช่นเขาเอ่อนอนน้อยมาตั้งแต่อายุ
อืม
สิบ กว่านะคะ
ครับ
หรือว่าเขาดื่มสุราเยอะมา มันก็ดีที่เขาเริ่มรู้ตัวแล้วก็เข้ามาหาเราตั้งแต่ตอนนี้
อืม ครับ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะให้คำแนะนำเขาได้ว่าเขาต้องเริ่มปรับตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละ เพราะถ้าเขายังปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วเขามาหาเราตอน สามสิบ กว่า ตอนนั้นเขาอาจจะเป็นโรคไปแล้ว มันอาจจะสายเกินไปนะคะ
อืม ครับ แล้วถ้าถ้าถามในเรื่องของ anti aging เนี่ยหลายคนได้ยินคำว่าชะลอวัยเนี่ย
ค่ะ
อาจต้องพูดเลยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่
ค่ะ
สิ่งที่ลอยเด่นนำมาไม่ใช่เรื่องสุขภาพนะ
ค่ะ
แต่จะนึกถึงเรื่องความแก่ก่อน อันนี้เนี่ยมัน มันมีทางช่วยอะไรยังไงได้บ้างไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะคุณอันเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาหมอก็คือถามว่าทำยังไงให้ไม่แก่ หรือทำยังไงให้หน้าเด็กลงนะคะทำยังไงให้ผิวสวยจากภายในคะ
อืม ครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยทำเลเซอร์นะคะ หรือว่าฉีดสารต่างๆเยอะละ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลที่พึงพอใจ
ครับ
ก็จะเข้ามาปรึกษานะคะ
อืม
ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยหมอก็จะต้องดูในเรื่องของการรับประทานอาหารเขาก่อน
ครับ
นะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยกฎทองเลยก็คือ you are what you eat นะคะ คุณก็เป็นในสิ่งที่คุณกินเนี่ยแหละนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีวินัยในการรับประทานอาหาร
ครับ
คุณทานอาหารได้ถูกต้องตามหลัก anti aging เนี่ย มันก็มีส่วนช่วยชะลอวัยได้อย่างแน่นอน
ครับ
นะคะ อย่างข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยเนี่ย ก็คือกินให้น้อยจะอยู่ได้นานขึ้น
กินน้อยเหรอ
ใช่ค่ะ กินน้อยลงแล้วจะอยู่ได้นานขึ้นอันนี้เนี่ย
น้อยแค่ไหนอะฮะ
อืม อันนี้เนี่ยมันเป็นหลักการที่มันมีมาตั้งแต่ในห้องทดลองนะคะเขาพบว่าในสัตว์ทดลองหลายชนิดเนี่ยถ้ารับประทานอาหารเนี่ยแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ที่เขาต้องการเนี่ย lifespan หรืออายุของอายุไขของมันเนี่ยจะยืนยาวขึ้นนะคะทีนี้นอกจากในสัตว์ทดลองตัวเล็กๆพวกหนูพวกอะไรที่เขาทดลองเขาก็เริ่มมาในสัตว์ใหญ่ขึ้นก็คือลิง
ครับ อืม ครับ ครับ
พบว่าไอ้เจ้าลิงเนี่ยตัวที่ได้รับการรับประทานแค่ แปดในสิบ ส่วนของท้องหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่เนี่ย มีอายุที่ยืนยาวไม่พอนะคะยังมีคอเลสเตอรอลที่ต่ำนะคะน้ำตาลที่ต่ำนะคะความดันโลหิตปกติในขณะที่เจ้าลิงอีกตัวหนึ่งซึ่งถูกเลี้ยงในห้องแลบสภาพแวดล้อมเหมือนกันหมดเลยแต่รับประทานอาหารแบบ
อืม
ad lib คือทานแบบตามใจปากเจ้าลิงตัวนี้ก็จะป่วยเป็นโรคสารพัดเลยของคนแก่ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานคอเลสเตอรอล
อืม
นะคะ
อืม
จากในลิงย้ายมาที่ในคน พบว่าในคนเนี่ยกลุ่มคน ชาวญี่ปุ่นบนเกาะโอกินาวา
ครับ
นะคะซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อายุยืนยาวมากนะคะพบว่ากลุ่มคนบนเกาะโอกินาวาเนี่ยมีคำสอนอย่างหนึ่งที่เขาสอนต่อๆกันมาก็คือทานให้อิ่มแค่แปดในสิบส่วนของท้อง
อืม โอ้ตายแล้วมันน่าสนใจมากอยากรู้ว่ากินยังไงให้ได้แปดในสิบมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยฝึกมาเดี๋ยวคงต้องให้คุณหมอแนะนำซะหน่อยละกันแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพร้อมกับวิธีการนะครับว่าทำยังไงถึงจะกินให้ได้อิ่มแปดในสิบสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
อ่ะกลับมาคุยกันต่อนะครับเรายังอยู่กับคุณหมอผิงนะครับเมื่อสักครู่ค้างกันเอาไว้นะครับในเรื่องของการกินให้ได้แปดในสิบส่วนเราจะดีไม่แก่สุขภาพแข็งแรงไม่ตายเร็วด้วยอืมแต่ทำยังไงล่ะครับถึงจะรู้ว่าแปดในสิบแล้วเพราะว่าบางครั้งทานไปผมยังไม่รู้เลยตอนนี้ครึ่งกระเพาะหรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยต้องเคี้ยวช้าๆหน่อยทานช้าๆนะคะ
ครับ
ถ้าเริ่มต้นฝึกเลยเนี่ยบางคนก็โหดมากบอกว่าให้ลองเคี้ยวแต่ละคำเนี่ยเคี้ยวให้ได้อย่างน้อยยี่สิบครั้ง
โอ้ตาย
นะคะแล้วก็คอยถามตัวเองว่าเราอิ่มหรือยังนะคะแค่ถ้าเรารู้สึกว่า
ครับ
เกือบจะอิ่มละทานได้อีกนิดนึงให้ลองหยุดวางช้อนลงก่อนนะคะแล้วรออีกประมาณห้านาทีสิบนาทีเราจะอิ่มพอดี
อืม อ๋อ
นะคะจะเป็นลักษณะนั้นอันนี้เป็นแค่หลักการอันใหญ่อันนึงแต่จริงๆยังมีอีกหลายหลักการในเรื่องของการรับประทานอาหาร
ครับ ครับ ครับผม
นะคะไม่ว่าการพยายามที่จะเลี่ยงการทานน้ำตาลมากเกินไป
อืม
เลี่ยงการทานแป้งขัดขาวซึ่งก็คือข้าวขาวข้าวขาวขนมปังขาวนะคะแล้วก็พยายามทานผักผลไม้เนี่ยให้ได้ห้าหน่วยบริโภคต่อวัน
ครับ มันคือยังไงครับห้าหน่วยบริโภคครับ
หนึ่งหน่วยบริโภคนะคะก็คือหนึ่งกำมือเล็กๆของหมอเนี่ยแหละค่ะก็คือประมาณหนึ่งหน่วยบริโภค
อืม ครับผม
นะคะอย่างของคุณอันกำมือใหญ่กว่าอาจจะประมาณหนึ่งกับหนึ่งในสี่หน่วยบริโภค
อืมอาจจะเกินอาจจะเกินหนึ่งมานิดนึง
นะคะ อาจจะเกินหนึ่งมานิดนึงนะคะก็เป็นลักษณะนั้นวันหนึ่งเนี่ยถามตัวเองว่าวันนี้เราทานได้มากพอหรือยัง
ครับผม ครับ
แล้วก็ทานให้หลากหลายหลากสีเพราะว่าแต่ละสีก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีไปคนละอย่าง นะคะ
อืม
ก็จริงๆเวลามีไม่เยอะหมอจะฝากไว้แค่นี้ก่อน แต่จริงๆเนี่ยเคล็ดลับยังมีอีกเยอะในเรื่องของ
ครับ
anti aging นะคะ
ครับผมอ่ะถ้าหากว่าอยากรู้มากกว่านี้นะฮะอดใจรอกันสักนิดนึงละกันนะครับถ้าหากว่าพอมีเวลาเดี๋ยวจะคุยกับคุณหมอเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปนะครับแต่ถ้าหากว่าอดใจรอไม่ไหวนะฮะมีหนังสือดีๆนะครับซึ่งคุณหมอได้เขียนกันไว้นะครับอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเคล็ดลับชะลอวัย
ค่ะ
Anti-aging tips นะครับก็นี่คุณหมอเขียนไว้นะปกเป็นแบบนี้นะฮะหรืออายุยืนเกินร้อยแบบชาวโอกินาวาที่คุณหมอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้รวมอยู่ในเล่มนี้เช่นกันนะครับและมีอีกนะอันนี้ เขาเขียนไว้ว่าขายกว่า สิบ ล้านเล่มแล้วทั่วโลกนะครับเป็นหนังสือที่แปลมานะครับก็วิตา ไวตามินไบเบิลหรือว่าคนไทยก็เรียกวิตามินไบเบิลนะครับหน้าปกคุ้นๆแบบนี้นะครับลองไปหากันดูได้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะนำมาแจกกันด้วยในช่วงท้ายรายการนะครับตอนนี้ให้คุณหมอฝากอะไรสักนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัยเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับบางคนที่สนใจแบบรวมๆที่พอปฏิบัติได้เลยตอนนี้ด้วยตัวของเขาเองครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อยากให้เริ่มต้นดูแลสุขภาพกันจริงจังทุกคนนะคะ อย่ารอให้เกิดโรคนะคะ หรือเกิดสัญญาณความเสื่อมขึ้นก่อน เพราะว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้ว การเริ่มต้นดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆนะคะ อย่างแรกเลยคือหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเราทำเองได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาให้หมอรักษาหรือว่าสั่งยาให้นะคะ
ครับ
ก็อยากให้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้นะคะ
ครับผมก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ถ้าหากว่าฟังดูหลายเรื่องฟังดูเหมือนจะยุ่งยากนะฮะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วถ้าเข้าลู่เข้าทางแล้วเดี๋ยวมันก็จะง่ายนะครับค่อยๆเสริมค่อยๆเติมมาในทางที่ถูกต้องกันแล้วกันนะครับวันนี้เคล็ดลับบางส่วนด้วยเวลาจำกัดของเราอย่างที่คุณหมอบอกครับต้องหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมอย่างน้อยเริ่มต้นด้วยหนังสือสามเล่มนี้ของคุณหมอก่อนก็ได้ที่วันนี้มาแนะนำกันเดี๋ยวช่วงท้ายแจกแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอพิงนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และมาถึงช่วงที่สามของรายการนะครับ The Doctors Variety ของเรานะครับแน่นอนว่ายังคงมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับกับช่วง Healthy Clip มีคลิปดีๆมาฝากกันครับ
สนับสนุนช่วง Healthy Tips โรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลวิภาวดีเปิดให้บริการให้การรักษาพยาบาลมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โรงพยาบาลได้พัฒนาการบริการมาโดยตลอด ทั้งด้านการบริการที่ประทับใจ และด้านคุณภาพในการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ ทุกท่านที่เข้ามารับการบริการ เราถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจ และทุกชั้นวรรณะ โดยมีคำขวัญว่า โรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อชีวีทุกระดับ ปัจจุบันโรงพยาบาลวิภาวดีมีเตียงรองรับผู้ป่วย สามร้อยห้าสิบ เตียง มีห้องตรวจกว่า เจ็ดสิบ ห้อง สามารถให้บริการผู้ป่วยนอกได้ถึงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน ด้วยศูนย์บริการทางการแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา แพทย์ประจำกว่า ห้าสิบ ท่าน แพทย์ที่ปรึกษากว่า สองร้อยห้าสิบ ท่าน พร้อมให้บริการแล้วที่โรงพยาบาลวิภาวดี อนุมูลอิสระคืออะไร ปัจจุบันนี้มีคนพูดถึงคำคำนี้อยู่กันมากเลยนะคะ ก็เจ้าสารตัวนี้ถือได้ว่าเป็นต้นตอของปัญหาที่เลวร้ายต่างๆ ภายในร่างกายของเรานี่เองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ มะเร็ง ความชรา ความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ จะเห็นได้นะคะว่ายาบำรุงหรือว่าสารอาหารต่างๆ เครื่องสำอางต่างๆ จะบอกค่ะว่ามีส่วนผสมของวิตามิน อี ซึ่งจัดเป็นแอนตี้ออกซิแดนท์ที่สำคัญตัวหนึ่ง ซึ่งเอาไว้คอยป้องกันผลเสียอันเกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ แล้วอนุมูลอิสระมาจากไหน เป็นอะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบก็คือ กระบวนการเผาผลาญสารอาหารของร่างกาย ซึ่งมีความจำเป็นต้องอาศัยออกซิเจน ช่วยให้เกิดผลพลอยได้ น่าจะเรียกว่าเกิดผลพลอยเสียมากกว่านะคะ ซึ่งก็คือออกซิเจนที่มีประจุลบ หรือว่าอนุมูลอิสระสารตัวนี้นอกจากจะรวมตัวกับ แอล ดี แอล ดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังสามารถไปรวมตัวกับสารบางชนิดในร่างกาย แล้วก่อขึ้นให้เกิดเป็นสารพิษที่ทำลายเนื้อเยื่อ หรืออาจเปลี่ยนแปลงข้อมูลทางพันธุกรรมภายในเซลล์ ทำให้เซลล์ที่ปกติแปรสภาพไปเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด ฟังดูแล้วน่ากลัวมากเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้นตอของอนุมูลอิสระก็จะมาจากอาหารโปรดของหลายๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารจำพวกปิ้งย่างเผา เนื้อกรอบ เนื้อที่เกรียมไหม้ เรียกได้ว่าพยายามลดละเลิกค่ะ แหม พวกที่ชอบเข้าร้านเนื้อปิ้งหมูย่างเนี่ยนะคะ ก็ต้องลดละเลิกกันบ้างนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มักจะถูกแนะนำอยู่ด้วยกัน สาม ตัวก็คือ วิตามิน อี วิตามิน ซี และเบต้าแคโรทีน มีบริษัทยาหัวใสอาศัยจังหวะที่คนรักตัวกลัวโรคมีมากขึ้นพากันนำเสนอรูปแบบของอาหารเสริมนานาชนิด ทำให้มีผู้หันมาบริโภคผลิตภัณฑ์เหล่านี้กันอย่างมากมาย ส่งผลให้คนที่ยังไม่ได้ซื้อมาบริโภคชักใจไม่ดี ทั้งๆที่จริงๆก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันได้แน่ชัดนะคะ ว่ามีประโยชน์จริงหรือไม่ แต่ข่าวดีสำหรับผู้ที่ไม่อยากจะทานยาค่ะ มีการศึกษานะคะจากกลุ่มหญิงวัยหมดประจำเดือน ซึ่งเน้นการรับประทานอาหารที่อุดมด้วยวิตามิน อี เช่น ถั่วงาและน้ำมันพืช มีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจลดลงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ อาจสรุปได้ค่ะว่าวิตามินหรือสารอาหารที่ได้รับจากธรรมชาตินั่นเอง จะช่วยให้เราปลอดภัยจากพิษภัยของอนุมูลอิสระทานผักต่างๆ สลับสับเปลี่ยนกันอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็ไม่ตกเป็นทาสยาบำรุงแล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสาระดีๆนะคะ จากโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ
สุขภาพนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับดูแลรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงเอาไว้ดีกว่าที่ป่วยแล้วค่อยมารักษาแน่นอนนะครับวันนี้นะครับเรามีหนังสือมาแจกกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโชว์อีกสักครั้งหนึ่งละกัน นี่สองเล่มนี้นะครับ เล่มหนาๆเลย ข้อมูลดีๆ แล้วก็เห็นหนาแบบนี้แต่อ่านสนุกมาก รวมถึงเล่มนี้ด้วยนะครับ นี่แจกกัน สาม เล่มเลยสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากว่าตอบได้นะครับ รีบเลยนะครับ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเตอร์ส วาไรตี้ ของเรานะครับ คลิกไลค์แล้ว ฝากคำตอบของคุณเอาไว้นะครับ คนที่ตอบถูกที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ ก็จะได้รับหนังสือกลับไปนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะฮะ ส่วนเรื่องสงสัยข้อสงสัยอะไรยังไง ฝากไว้ในแฟนเพจของเราก็ได้ หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้นะครับ ที่ ด็อกเตอร์ วาไรตี้ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับปตท พี ที ที Global ไทยออยล์นะครับ รวมถึงสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือ Life Center ของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ และเราเจอกันใหม่กับ The Doctors Variety ในครั้งต่อไป ผมภูนาถคุณพลินนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ